วันนี้เราจะมาปราบ Wither Skeleton กัน หรือปราบไอ้ยิมนั่นเอง
อ่า เอ่อจะจะเพิ่มเติมคือเราขาดไปอีกหัวหนึ่งอะเนี่ยเราต้องไปหาเพิ่ม
เฮ้ยนี่มึงจะปักนี่มึงจะสร้างเครื่องปั้นตรงนี้จริงเหรอ
เอ้ยไม่ใช่กูสร้างเนี่ย
เฮ้ยมึงบ้าป่ะโว้ยไม่เอา
<laughs> กูล้อเล่นกูล้อเล่น ไอ้เว้นเราไปบ้านนรกเราจะได้ไปหาอีกหัวหนึ่งจะได้มา ฆ่า Wither สักที
โอเค
จะได้ทำเบคอนใช่ไหม
เบคอนใช่ที่มันเป็นหมูสามชั้นใช่ไหม
จะแสบ เออ ไอ้บางอย่างก็ไม่ควรเล่นนะ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ้มยิ้มไม่ได้เอาที่จุดไฟมาเลยนะเฮ้ยพังแล้วพังเลยนะ
เอ้ยเอ้ยร้อนร้อนร้อนอะไรอะอะไร เออพังก็กลับไม่ได้
กูโดนอะไรเฮ้ยเฮ้ยกูเออ
เว้นกูไม่ได้เอา หลอมละลายเอ้ยเราเพิ่งหลอมละลาย มึงจะหลอมละลายเหรอเว้น
กูกินอันนี้อยู่เพื่อน ฮะ
มันยาก เอ้ยเพื่อนกูขอไปเอาอาหารก่อน
หุยรอด
เฮ้ยกูต้องไปเอาบล็อกมาด้วยเว้น
อุ้ยกินแอปเปิลทองรอดไอ้ยิมกูรอด
สวยสวย
โอ้
โอ้
สุดยอด
โอเคมีธนูใช่ไหม
อุ้ยจะสนุกสนุก
ไปเลย
skeleton ดีจังเลยอะ
เอ้ยใช่เป็นไงดาบของกูมันมีมันมีลูกไงที่กูไปเอ่อ enchant มาใหม่แล้วก็นั่งสุ่มมาตั้งนานอ่ะ
อ๋อได้เลย เอ้ยมึงมึงมึงอ๋อมันเป็นรูอ่ะเพื่อน
โอ้ แล้วโห เราไปดูเพื่อน
มึงช่วยวางนี้ให้หน่อยได้ไหม cobblestone วางดินใน
ต้องมาดิ
วางดินในนรกได้ปะวะ กูโดนอะไรอีกแล้วเนี่ยกูโดนอะไรอีกแล้ว
ได้ เฮียแก๊สไอ้สัส
พ่อมึงเลยสองตัวโอ้
เป็นรีบวิ่งลงโชคดีนะที่กูมีรองเท้าโซสปีด
มึงมีด้วยเหรอ
ใช่
มึงมีทุกอย่างเลยวะเฮีย
กูมี แต่กูมีทุกอย่างนะ
กูกูไม่อยากมานรกอีกแล้วกูไม่อยากอีกแล้วเจ็บโอ้เจ็บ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 
เว้นเร็วเว้นเร็วรีบหา Wither Skeleton ในหัว
กูกูกูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
Wither Skeleton เราจะได้ นี่
โอ้ย
<laughs> ยี่น่าสงสารชิบหายเลย
<laughs> แล้วกูอยู่ตรง
นี่แหละ
แล้วอยู่กูอยู่ตรงไหนเนี่ยกูเอาดินมาไหมนะเอาเออกูดีเอากูเอาดินมา
มึงไม่ มึงต้องต่อตัวขึ้นไปไปเพื่อนดีปะ
มีมีมีนี่มีข้าว
โอเค ที่ไงโดนเอ่อแกลสยิงตรงนี้วะ
เราก็ล่วงมาไอ้กูมีโทเทมอันนี้อยู่กูไม่ตาย กูลืมไป
เอาไอ้เหี้ยกูไม่มี
กูหยิบมาด้วยอันหนึ่ง
ของกูไม่จำเป็นหรอกกูแข็งแกร่ง
กูติดที่อะไรไปอ๋อ เอาถึงแล้วนี่นะ
โอ้โอ้โอ้เอ้ยมันเร็วจังเลย
กูถึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
กูลืมไปเหี้ย ที่ขุดกู มันขุดเร็วไอ้เหี้ยเรามาขุดในนรกอีก
เอ่อ เรา
เพื่อนจำตรงนี้ได้ไหมจำตรงนี้ได้ไหม คุณคุณนะ
<laughs> ภาพภาพเก่าๆมันย้อนกลับเข้ามา
แล้ว Wither Skeleton มันไม่เกิดสักทีวะ
ปึ๊ดสัตว์เลยกูมองอะไรไม่เห็นตลอด โอ้ไอไอสลามตัวเดียวที่มันฆ่ากูปะเนี่ยตอนปิดคลิปอะ
<laughs> เอ้ยอาจจะเอ้ย Wither Skeleton ไม่เกิดอ่ะ ไอ้เหี้ยตอนนี้แม่งไอ้นี่ยังวะไอ้สัตว์เยอะแยะยังวะ
โอเคครับท่านผู้ชม เอ่อตั้งแต่ตอนที่เราไป
ใช่
ตกดาวอากันมานะแล้วก็ได้แล้วมาแล้ว
ไปไปนานแล้ว
เก็บไว้นี่อ้าวไอชี้ยิงมันไปแล้วไป
ใช่กูกลัวมาละกูกลัวมาละต่างหาก
โอ้พร้อมแล้วใช่ปะ
ใช่กลัวมาละ
นี่คือศึกตัดสิน
เอ่ อเดี๋ยวเราจะไปเอ่อฆ่า Wither ข้างล่างนะ
ใครข้างล่าง
จะเอาข้างบนข้างบนเนี่ย
เอา
มันมันจะเอ่อ
เละเทะเกินไปอะ
มันจะชิบหายนะ
<laughs>
นี่คือตอนเนี้ยคือผมกับเว้นอะทำห้องทำห้องไว้ละหนึ่งห้อง
ใช่เป็นห้องเกิดของสลามแต่เราจะมาต่อสู้
นี่เลย
ที่จริงก็ไม่ต้องห้องเกิด <laughs> โอ้มึงสร้างขนาดนี้เลย
แต่แต่มันง่ายเกินไปไง
อ่ะ
ไอ้ มันง่ายเกินไปเว้ยมันง่ายเกินไปเว้ย
มันพังง่ายมันพังได้ป่าว ไม่มันมันจะฆ่าเราตายมันจะฆ่าเราตายก่อนนะเพื่อน
มันมันมันพังได้แต่มันพังได้ไง ฮะ
มันจะฆ่าเราตายก่อนนะ
ไม่เราก็ตายแล้วก็เกิดมาแล้วเราก็ฆ่ามันใหม่ไง
อ๋อแต่เราจะเอายากๆใช่ป่ะ
ใช่เราจะยาก
เราจะไปตีมันข้างบนกัน <laughs> อ้าวมืดอยู่นี่ว่ะนอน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 
ตีข้างบนทำไมตีข้างล่างในถ้ำเลย
อ๋อ
ถ้ำที่กูแบบอ่าที่กูไปไปฟาร์มเพชรอะตอนนั้นอะ
อ๋อจำได้แล้วจำได้
ที่กูขุดเยอะๆใช่ เป็นลงมาเลยไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนลงมาเลย
อ้าวแต่บันไดเฉยเลยเพื่อน
ตามมาตามมา
คือมี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เรามีท่านลิมูรูเป็นสัตว์เลี้ยง <laughs> อ๋อตรงนี้นี่เอง
ไปเลย
อะไร
โอเคไม่ได้มาไหนสนานเลย
คิดถึงจังเลย
ตอนนั้นนี่ฟาร์มเป็น ทั้งวัน
ความเป็นตายอ่ะ เราจะเอาตรงนี้ใช่ไหม
เออตรงนี้เลย
<laughs> ตรงนี้อ่ะ
ใช่ มันจะโดนกล่องมาที่ขุดอ่ะ
<laughs> เอ่อโดนแน่ๆ
ไม่เป็นไรหรอก เป็นพร้อมยังเว้น
เอ่อเอ้ยขอยาหน่อย
เออใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้ให้ยาเลย
มึงอ่ะ
ว่าให้มึงไปแล้ว
ยัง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 กูคืน เอามามา
ไอ้เชี่ยเออเดี๋ยวขึ้นไปเอายาก่อน
ไอ้เหี้ยแล้วกูแล้วมึงให้กูคืนกับมึงทำไมล่ะไอ้โง่ มันซัมมอนมาเต็มเลยวะ
ธนูพร้อมนะ
ไอ้เหี้ยมาเต็มเลยอ้า
ธนูพร้อม กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
เราทำได้เอาโยนยาไม่กู
บอกแล้วกูบอกแล้วไอ้เว้นแดกยา
เนี่ย เอามามามาเฮ้ยมันตีมันตีมึงอะ <laughs> เอายามาโอ้เต็มเลยเพื่อนสลามเต็มเลย
แดกยาก่อน มึงมึงอย่ามึงอย่าเพิ่งแดกยาฮิวนะ
อ่าฮะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์หมดละ อืม ที่เกิดของสลาม
อืม
ที่จริงก็ไม่ตั้งใจให้มันเกิดหรอก อ๋อ มีสเต็งไงวะมาอยู่ได้กี่วิวะ Instant Heal มันอยู่ได้กี่วิอะ
ไอ้ก็อยู่ได้สามสามนาที เอ้ยหนึ่งนาที
สเต็งไง
ไอ้สัตว์กูปรุงผิดอันไอ้เหี้ยกูลืมใส่ redstone
สัตว์ เฮ้ยมึงวางผิดอันนะเพื่อน
เอ้ยเอ้ย ไปขุดแล้วหายเลยกูร้องไห้เลย สามสองหนึ่ง
กูกินละเพื่อนกูกินละเพื่อน
โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วเออรอรอมันมันมันอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิมันมันจะระเบิดยิงไปก็เท่านั้น
ยิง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 มันก่อน อ๋อ
แล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้มืดสัตว์เลย ไปไหนละมันขึ้นมาข้างบน
อยู่ไหนมันอยู่มันอยู่ไหนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว โอ้ โอ้ ยิงโคตรเก่งเลยเพื่อนมันโคตรเก่งเลยโคตรเก่งเลย
เชี่ยเชี่ย ไอ้เชี่ย
มันโคตรเก่งเลย
ไอ้ลูกลูกนี้กูกูเอาห้องห้อง security กูดีกว่า
ไอ้เหี้ย มันโคตรเก่งเลยเพื่อนโอ้มัน
ต้องกูกูแดกยาก่อนกูกูแดกยาก่อน
มันจะลุกขึ้นมาข้างบนแล้วเพื่อนมันลุกขึ้นมาข้างบนแล้ว เอากูตายแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยกระจอกยังวะไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยมันโคตรเก่งเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยทำไง ไอ้ทำต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ยิงยิงรีบรีบยิงมันดิรีบรีบยิงมัน
มึงอะรีบๆลงมาไอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ได้ได้ได้ เฮ้ย มันโคตรเก่งเลยไอ้ยิ้ม
เอ้ยกูจะตายแล้วเว้น
ใจเย็นเพื่อน อ้าว
กูตายแล้ว ไอ้เหี้ยทำอะไรอย่างนี้
เฮ้ยมันเก่งมากเลยมันเก่งโคตรเลย
กูเราต้องทำแอปเปิลในนั้นว่ะแอปเปิลที่มันเอ่อแอปเปิลทองที่มันในนั้นอะ
อ๋อเราควรทำตั้งนานแล้วโอ้โห
ที่มันทำจากบล็อกทองอะไหนๆทองแล้วก็เยอะละ แอปเปิลอยู่ไหนหมดวะเว้นแอปเปิลอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ มันเก่งมากเลยมันเก่งจริงๆผมรับพล
ไอ้ลูกนี้เอาเอาง่ายๆดีกว่าสุดเลย
ผมรับพลังของมันไม่ไหวแอร์แตกแล้ว
เอ้ยเรากำลังพ่ายแพ้เหรอ เอ้ยถ้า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 ข้างบนแล้วก็นะ ไอ้เว้นเอาเอายา night vision ที่เรา craft ตอนที่ไปทะเลกินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันตอนกลางคืนใช่ไหมไม่ใช่ดิมันมันมันจะระเบิดท็อตเราเว้ย ก่อนแป๊บนึง
โคตรเก่งเลยยิ้มนี่ไงเรามีทองอยู่เนี่ยเพื่อนแล้วไหนแอปเปิลล่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันขึ้นมาข้างบนเลยป่ะเนี่ย มันขึ้นชื่อมาแล้วเนี่ยโอ้ยมันขึ้นมาเลยเนี่ย
เอ้ยเว้นเป็นเป็น
นี่แหละศึกตัดสิน
เป็นแอปเปิลอยู่ไหนแอปเปิลแอปเปิลทองอยู่ไหน
นี่มันการโดนยิงครั้งเดียวทั้งนั้นเลยแอปเปิลอยู่ไหนอะ
แอปเปิลทองแอปเปิลทอง
เราจะเราจะแพ้เพื่อนเราเราจะแพ้มันกำลัง
เรากำลังจะแพ้
มันกำลังไต่ขึ้นมาแน่ๆเลยมาแล้ว
ไอ้เย้ยชิบหายแล้ว
มันตีเรานิดเดียวเราตายเลยอะ
โอ้ วิเว่นทองสิบหกบล็อกเลยอะ
เออรีบรีบทำรีบทำแอปเปิลอยู่ไหนอะ
ทำสองลูกอะทองสิบหกบล็อก ไม่มีไม่มีแอปเปิล
เอาละครับ
ไอ้เหี้ยหินในกล่องทะลักแน่กูบอกเลย
เฮ้ย เชี่ย ยิ้มกูยิงมันได้แค่ได้สองสามนัดเองมัน
เอ๊ กูยังไม่ทันยิงเลยเว้ย กูว่ากูชุดเกราะกูนี่ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะกูใส่ enchant ฟาร์มวิวมาตั้งนาน กว่าจะได้ไอ้เชี่ยโดนไม่กี่นัดตาย
เราด้วยกี่นัดตายโอ้
เออแอปเปิลอยู่ไหนแอปเปิล
มีแอปเปิ้ลเหรอ
มันบ้าคลั่ง
มา round two ไฟ แดกแอปเปิ้ลก่อนเลยกู
ไอ้กูกูได้แอปเปิล enchant ทองอุ้ยเลือดเต้งแบบรัวๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโลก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 เพื่อนกูโลกกูโลก มาแล้วไอ้นั่นกูเล่นมาแล้ว สู้มันพี่ไอรอน เอามันเอามันเอามัน โอ้
มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับตัวแทนกูมาแล้วครับ
เอาไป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 โอ้แม่งขุดขึ้นไป
เว้นเว้นมีเพชรด้วยมันมีเพชรด้วยมันมีเพชรด้วยเฮีย
อย่าเพิ่ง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 กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้ยเฮียมันมันมัน
มันบ้าคลั่ง
อะไรกูเล่นไม่เฮียตีวิเตอร์ดิตาเอ้ยมึงมาตีตาลาทำเชียอะไร
มันบ้าคลั่ง เราต้องสแปมจากระยะไกลไหมเพื่อน
ใช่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 เอ้ยมียาไม่มีอะไรที่มันแบบว่าทำให้กูเลือดเด้งไหม
มันไม่มี เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนอ่ะมันขึ้นไปข้างบนมันหนีมันหนี
เอ้ยเอ้ยสวยสวยแต่มันขึ้นไปข้างบนแล้วก็นะเราก็ยิงมันเลย
เออ ยิงยิงแต่นี่ไง
ยิงขามันนะ
นี่ไงเอ้ยมันมัน ยิงตรงขายิงตรงขายิงตรงขา อ้าว
ไอ้เหี้ยกูกูตายทั้งยืนเลย
กูยิงตรงขาเข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มเริ่มเปลี่ยนร่างโอ้มันเริ่มเปลี่ยนร่างมันเริ่มเปลี่ยนร่าง
สวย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  สวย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 
เฮ้ยมันเปลี่ยนร่างอ้า
มันเป็นล่ามันเป็นล่าทำได้อย่างนี้ทำได้อย่าง
อ้า
กูลังไปกูลังไปโอเว่นรอกูก่อนกูลังลงไป
กูตายกูตายกูตายกูดีกว่าไรเหี้ยกูแหลกมากเลย
โอ้ยเย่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  กูลังไปกูลังไปเราต้อง เอ้ยวิเทอร์มันมันมันไอ้นี่แล้ว ทำไมมันกระตุกจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยมันอะไร
กูเด็ก กูกูแดกนมกูแดกนมกูแดกนม
มันกระตุกอะไร มันกระตุกอะไรเหี้ยมันกระตุกอะไรวะ
กูแดกนมกูแดกนม กูกิน
สวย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 แล้วต้องแดกนมไปเดี๋ยว
กินยาละ โอเค เอาเอานมให้กูด้วยดิ
ไอ้เหี้ยมันกระตุกอะไรเยอะแยะวะมันกระตุกอะไรวะ
มันกระตุกมันไงมันกำลังเปลี่ยนร่าง
เดี๋ยวกูไปเอาของกูใช่ปะ
เออโลกกูแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยตลาไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ ไอเยี่ยมไอเยี่ยมโอ้
ทำอะไรสักอย่างนี้ไม่ทำอะไรสักอย่างนี้ทำอะไรสักอย่างนี้ ไอ้เว้นอะไรอ่ะ เอ้ยเราพ่ายแพ้เหรอยกสองเหรอเฮ้ย ไม่ยกสองก็พ่ายแพ้เหรอ เชี่ยมัน
โอ้มันถลายมันถลายเลยยิ้มตาย
โหดเกินไปเหรอ ไอ้เหี้ย frame rate frame rate กูไอ้เหี้ย frame rate frame rate กู drop มากก็โคตรกระตุกเลย
Wither เฮียเลยโคตรเก่งเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยกูโคตรกระตุกเลยเว้น
มันกูเลย
กระตุกสัสๆเลย
เราต้องรีบฆ่ามันก่อนเครื่องเราจะพัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยพอ Wither มาเครื่องกูกลายเป็นเครื่องกากไปเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราต้องรีบฆ่ามันก่อนเครื่องเราจะพังไอ้เยี่ยม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันระเบิดมาแล้วมันระเบิดมันมันระเบิดมาถึงตรงนี้แล้ว
จริงเหรอเฮ้ยโอ้โห มันจะขึ้นไปหาบ้านเราแล้วไอ้เยี่ยม
มันคุ้มคลั่งมันคุ้มคลั่งมันคุ้มคลั่ง
เราต้องรีบเอาของเรารีบมาฆ่ามันเว้ยเอา
ไอ้เหี้ยมันระเบิดรัวๆโอ้ยเหี้ยเพชรเพชรกูมีเพชรเต็มไปเลยเพชรมันระเบิดเพชรเต็มไปหมดเลยได้เพชรเต็มไปหมดเลย มึงวิ่งเข้าไปได้ไงเว้ย
กูอาศัยความน่าด้านมันอัญเชิญ Wither ออกมาด้วยแหละเพื่อน
จริงเหรอ
เออ อ๋อกูเล่นมันแหลกอะไรมันแหลกอันนี้ไงล่ะหินเพียบเลยไอ้สัตว์
ใช่ใช่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ ไอ้เว้นเว้นจังหวะนี้นะจังหวะนี้
ซอมซอมบี้มันถือดาบ diamond กูไอ้เหี้ยมันฟันกูเดียวตายเลย
เว้นเว้น
ว่าโปรับฝากแทนกูด้วย
เอ้ยไอ้กูเข้ามาได้แล้วเว้นเว้น
เฮ้ย ชนะแล้วชนะแล
เว้น้
ว
เว้นชนะแล้ว
ไอ้เยี่ยมอ้าว
ไอ้เชี่ยกูตาย
อ้าวอ้าว เออ
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น เอามึงก็ตายเหรอ
มัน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 พีชีพมา
เอาระเบิดตัวตายนะ
มันพีชีพ โอ้ก็ว่ามันทำอะไรกูเลยลองไปยืนใกล้ๆ สรุป มันระเบิดตัวตาย
เฮ้ยในที่สุดเราก็เอาชนะมาได้แล้วสินะ
มันมันระเบิดตัวตายแล้วของกูก็ไปหมดเลย
เราเสีย เออเราเสียทุกอย่างไปเยอะมากเลยนะ
เออธนูที่กูให้มึงไปเมื่อกี้ก็หายหมดเลยดิ
แม่เมื่อกี้กูใช้กูใช้ดาบเพชรตีรัวๆเลย
เอองั้นแสดงว่าดาบเราหายหมดเลยดิ
ใช่คือกูคราฟชุดเกราะเพชรไปประมาณสามเซตอะ ไอ้เหี้ยแบบหมดหมดเพชรไปเยอะมากอะตอนไอ้ตัวนี้ตัวเดียวอะ หมดเลยเนี่ยถ้าไปทำตรงนี้เราทำง่ายๆเดี๋ยว
มืด
เว้น
มันมืด ไหนอะ อยู่ไหนอะ
เว้น
อยู่ไหนอะ
มือดูมือกูดิดูมือกูกูอยู่ข้างล่างมือ
กูมองไม่เห็น ไหนอะ ไหนมึงวะมาที่
ไปที่นี่นี่มาที่ที่สว่างตรงนี้ดิ
มาสว่างมองไม่เห็นเลยเลย อืม อืม อืม
Nether Star
อืม
เอ้ยเดี๋ยวนะมันมันมีน้ำยาน้ำยาน้ำยาอันนี้อีกแล้ววะ
อะไรวะ
น้ำยามองกลางคืนอ่ะเราจะได้จะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคราฟน้ำยามองกลางคืนกัน
<laughs> กูไม่ไหวแล้ว
อะไรอะไร
เออเขาไม่ไหวแล้วกูขอจบคลิปแต่คลิปเท่านี้ก่อนนะครับ
เอ้ยเว้นเว้นอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ
อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ให้ให้เสร็จให้เสร็จเรียบร้อยไง แล้วแล้ว คือมึงอ่ะต้องมาดูเว้ยสิ่งผลงานที่มันทำอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีน้ำยามองคืนนะ
ไม่มี
ไปเอาข้างบนดิไปเอาข้างบน
โล่งโจ้งเลย
ไปข้างบนมาไปข้างบนไปข้างบน
เออ ไม่เหลืออะไรแล้ว จบแล้วทุกอย่าง มันให้ดอกกุหลาบเชี่ยอะไรมันเนี่ย
เว้นเว้น เว้นมาดูนี่ดิ
อะไรอะ
มันทำให้เราเจอนี่นะเว้ย
อะไรวะ
ไดมอนด์อ่ะเฮ้ย
ไหนอะ
เชี่ยนี่ยันแม่เอ้ย
<laughs> เออกูจะตายแล้วเพื่อน
อย่าตายนะ กล่องเป็นสิบเหลือแค่นี้
อืมอืม อืม
เยอะๆโอ้โหมึงไอ้เหี้ยเกิดเป็นถ้ำเลยอ่ะแต่มึงมึงมีน้ำยามองคืนอ่ะ
นี่มันเสียทุกอย่าง
ไปนอนนี่ไปเว้น
อะไรอะ อ้าวทำอะไรได้อะ
เอาไปทำเบคอนไง
มันคุ้มไหมเนี่ย
เว้นตอนนี้ยังอาจอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวกูไปเอาอันนี้มาให้ไป
แบบว่า
แล้วแล้วมึงกินนั้นแล้วมึงให้คนดูดูหน่อยว่า ว่าเราเหลือว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
เราเหลืออะไรบ้างอะ
คือตอนนี้กูกูแดกน้ำยามองคืนไปกูเลยเห็นว่าแบบถ้ำเราเป็นยังไงแล้วตอนเนี้ย
ไอ้นี่สินะอะไรจะทำ
นี่มึงมึงมึงมองขึ้นไปข้างบนดิเว้ย
วันไหนวะ เนี่ยนะ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ
เนี่ยเนี่ยมึงมามาตรงกูมึงมาตรงกู เดี๋ยวกูปรับ เอ่อปรับช้างมัน
ว้าว มา
นี่มึงมองขึ้นไปข้างบนดิเว้น
วันไหนเออ โอ้ เป็นถ้ำเลย
นู่นน่ะข้างบนนู่น
เป็นถ้ำเลย
ไปโผล่ไปเจออีกถ้ำข้างบนนะ
อะไรตีกูวะ
สลาม เว้ยดูข้างบนดิ
สลาม เป็นถ้ำเลย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูลองต่อกัน
เออ
เออแต่เราได้เพชรมาสี่ก้อนเลยนะ
โอเค
เฮ้ยมึงดูนี่ดิเฮียมัน เฮียมันทะลุมาอย่างนี้เลย
มาดูมันยังไงวะ
โอ้ my god
<laughs> มันเกือบขึ้นไปถึงข้างบนได้อ่ะอีกชั้นเดียวก็ ขึ้นไปอีกแค่อีกไม่กี่ชั้นนะก็จะถึงบ้านเราแล้ว
เออถึงบ้านแล้วก็นะเอาว่าเงินสำหรับพันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ
แตก ครับผมขอบคุณครับผม